สวัสดีสวัสดีครับ สาธิตการตอกลิ่มเฟืองเกียร์ เครื่องสับย่อยอเนกประสงค์นะฮะ ถอดน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้นะฮะ อันนี้เบอร์สิบสอง นะครับสิ่งที่ควรมีก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะฮะเป็นเหล็ก ปลายแหลมนะฮะใช้สำหรับการตอกลิ่มให้ลิ่มติดกับเฟืองนะฮะ นี่นะครับ เฟืองเกียร์ จะมีลิ่มอยู่ภายในฮะ นี่นะครับ ปกติลิ่มจะอยู่ทางนี้นะก็ใช้เครื่องมือพิเศษในการตอก เพื่อให้ลิ่มมันติดกัน นะพอตอกแล้วลิ่มก็จะแน่นนะฮะแน่นแล้วนะฮะ
มีรอยตอกรอยช้ำอยู่
ครับ โอเคหลังจากนั้นก็ใส่เฟืองได้ ครับผม ตัวนี้ไม่มีล็อกนะฮะก็เลื่อนเลื่อนได้ปกติ
เลื่อนเกียร์
ก็ ช่วยขยับตัวเฟืองด้วยครับจะ ใส่ง่ายขึ้น ประกอบคืนครับน็อตสามตัว หัวเกียร์เป็นอันว่าเสร็จ เรียบร้อยฮะ การตอกลิ่ม เฟืองเกียร์ครับโอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ